สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มาเว้าข่าวเรื่องแม่ญิงผู้หนึ่ง ตั๋วแม่ว่าถูกลักพาโต ไปเอิ้นค่าไถ่ เรียกค่าไถ่ 100,000 บาท มีการแชทข้อความข่มขู่บ่ให้แจ้งตำรวจ บัดทีนี้ก็มีการเฮ็ดเป็นวิดีโอ มัดปาก มัดมือนั่ง โอ้ เฮ็ดคือสมจริงคักพี่น้อง แม่ก็เลยได้แจ้งความ บัดนี้ตำรวจก็เลยไปตามสืบ โดยนางก็แบบว่าส่งหลักฐานอยู่เป็นพักๆ จั่งซี้นะ เฮ็ดแบบสมจริงสมจังแฮง บัดทีจนตามแกะรอยสรุปแล้วบ่ได้โดนลักพาตัว แต่เป็นการแบบว่าตั๋วแม่อยากได้เงิน 100,000 เอามาใช้หนี้การพนัน เล่นเว็บพนัน บัดนี้ก็ติดหนี้ รถก็ให้เอาไปขายไปจำ บัดนี้คิดว่าสิเล่นได้ เล่นได้แล้วจั่งไปไถ่รถ สมอง สมองคิดได้จั่งใด สมองมันคิดได้จั่งใด เล่นการพนันมัน โอ้ย กี่เปอร์เซ็นต์สิได้เขาอะ 10 เปอร์เซ็นต์ อีก 90 เสีย เขาก็ออกมาอยู่โป้งๆ ว่า รอบแรกอ่อยเหยื่อ รอบสอง รอบสาม มีแต่กินกับกิน มีแต่กินกับกิน แล้วก็ยังแล่นไปหาเล่นอยู่ หั้นสิเล่น เล่นแบบว่าผ่อนคลาย มีเงิน มีทอง เครียด อยากไปเล่น เล่นพันสองพัน ว่ากันไป อันนี้ โอ้ย เล่นล้างกินเล่นผลาญโพดเด้อ ก็ฮู้อยู่ดอกว่า ก็เงินก็หามาเองดอก แต่ยามมันหาบ่ได้ติ เห็นบ่ มันก็เฮ็ดไปทั่วไปทีปแล้ว บ่เหลือโตนแม่บ่ แม่สิต้องไปแล่นหาเงินมาแต่ไสตั้งเป็นแสน คิดได้ยังไง อันนี้ก็บ่ไหวสิเคลียร์เหมือนกัน ลางเทื่อก็คิดว่ามันต้องมีการดำเนินคดีดำเนินหยังให้มันคักๆ ละ ไอ้พวกเว็บการพนันนี่ก็น่าสิมีการกวาดล้างอย่างชัดเจน ถ้าจะเปิดก็เปิด ถ้าจะผิดกฎหมายก็ให้มันแบบเข้มงวดไปเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งจั่งซี้มันแบบ จึกๆ จักๆ อยู่ บัดทีนี้มีการให้กู้เงินผ่านเว็บอีก ป๊าด สารพัดสารเพ มันโกยเอาเงินขนาดไหน โกยเอาทุกทาง โกยเงินใส่กระเป๋าทุกทาง บัดนี้พวกเล่นก็ โอ้ย หน้ามืดตามัว หาแต่เงินไปเล่น เบิ่งไปแล้วก็นาย บัดนี้ฮอดตั๋วแม่ ตั๋วพ่อ เอ้ย ลางคนก็อย่างว่าแหละ ติดหนี้ติดสิน ขายมูลขายมังขายหมด ย้อนเล่นการพนัน แต่หั้นว่าให้ห้าม มันก็อาจสิห้ามบ่ได้ดอก เพราะว่าเนาะ โตเขา จิตใจของเขา แต่เป็นแบบนี้ก็บ่ไหวนะเนี่ย มันเหลือเกินเหลือการอีหลีพี่น้อง เห็นแล้วก็นาย